สวัสดีครับ กลับมากับช่อง PG มังงะกันอีกเช่นเคยนะ ก็วันนี้จะเป็นคลิป Review คลิปที่ 3 นะครับ วันนี้จะมา Review เรื่องเกาลูน อุบัติรักปริศนาลับนะครับ เดี๋ยวเรามาดูรูปเล่มกันก่อนเลยนะ โอเคนะครับ ก็ อันนี้รูปเล่มหน้าปกนะ ก็จะเป็นปกอ่อนๆนะ เป็นโคโนเวลฮะ ชิบๆข้างหลังก็จะเป็นสีออกเหลืองๆนะ แล้วก็มีคำพูดแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะๆไปหมดเลยนะครับ โอเค แล้วก็ปกในจะเป็นสีออก เทาๆนิดนึงนะ สะท้อนแสงนิดนึง แล้วก็อันนี้เป็นนางเอกนะครับ แล้วนี่เป็นห้องนางเอก แล้วก็เหมือนเป็นภาพรวมของอพาร์ตเมนต์ที่นางเอกอยู่ครับผม นะครับ โอเค งั้นเรามาเข้าสู่เรื่องย่อของเกาลูนกันนะ ก็เรื่องย่อก็จะมาว่านางเอกตื่นเช้ามานะครับ ก็ไปทำงานปกติประมาณนี้ แต่ว่าพระเอกก็นั่นแหละครับ มาเขาเรียกว่าอะไรคือการเข้าทำงานมันต้องมีการตอกบัตรเนาะ นางเอกก็จะไปตอกบัตร <laughs> กำลังจะสายแล้ว เกือบได้แล้ว แต่พระเอกมาแย่งตอกบัตรอะไรประมาณนะครับ นางเอกก็เลยค่อนข้างแบบโกรธพระเอกอะไรนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ เหมือนเขาจะเป็นแบบวัยทำงานนะ นางเอกก็จะประมาณอายุ32นะถ้าผมจำไม่ผิดนะ ก็ พระเอกก็เลยขอโทษเลยแบบไปเลี้ยงข้าวนะครับ ไปเลี้ยงข้าวให้นางเอกนะ พอกินข้าวเสร็จแล้วเขาก็กลับมาที่ทำงานนะ แล้วก็เหมือนมาแบบสูบบุหรี่กันอยู่บนดาดฟ้า แล้วก็เหมือนจะช่วยกันเผาขยะของบริษัทอะไรประมาณนะครับ แล้วก็แบบ นางเอกเขาก็สงสัยว่าทำไมถึงแบบร้านใหม่ในเกาลูนเนี่ยทำไมมันเจ๊งบ่อยจัง พระเอกก็บอกประมาณว่าเพราะว่าเกาลูนเนี่ยมันเหมือนเป็นเมืองที่แบบรำลึกถึงความหลังอะครับ ก็คือจะเป็นคนชอบแบบ ของเดิมๆรำลึกถึงความหลังในอดีตที่ดีงามอะไรประมาณนี้ครับผม ใช่ ทั้งแบบหลอดไฟที่ติดๆดับๆหรือว่าทางเดินที่แบบเหม็นๆนะครับ เพราะมันเป็นเมืองค่อนข้างเก่ามาก หรือเพื่อนบ้านที่แบบหนวกหูรำคาญเหมือนเดิมก็ตามนะแต่ทุกคนก็ยังรักเกาลูนอยู่ดี เขารู้สึกแบบนั้นเหมือนแบบรู้สึกเหมือนความรักอะไรครับ ทุกคนที่อยู่ในเมืองเนี่ยเขารักเกาลูนมากรักในเกาลูนที่มันเป็นเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลงอะไรประมาณนี้ครับ แต่ก็มีสิ่งที่เรียกว่าGeneric Terra นะครับ ก็จะเป็นเหมือนไม่รู้ดิผมเรียกว่าอะไร เหมือนทรงแบบคล้ายๆคริสตัลนะครับ เหมือนเขาจะเอาแบบเทคโนโลยีนะครับนำสมัยมาให้เมืองเกาลูน ซึ่งเอาจริงคนเกาลูนเขาก็ไม่ต้องการอย่างที่ผมเคยพูดในเกริ่นๆไปแล้ว แล้วพระเอกก็ได้ไปคุยกับนางเอกกับไอ้เรื่องไอ้ Generic Terra นะครับ ว่าแบบพระเอกก็บอกว่ามันดูไม่โรแมนติกเลย มันดูเป็นความหวังลมๆแล้งๆนะครับ ของมวลมนุษยชาตินะครับผมก็เนื้อเรื่องก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็สิ่งที่ เริ่มอาจจะตอนหนึ่งไม่มีอะไรนึงผมขอแอบนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นผมว่าเป็นแบบ หัวใจสำคัญของเรื่องเกาลูนเลย ที่ผมแบบอาจจะไม่ได้เล่าในตอนหนึ่งบ้างอะไรแบบนี้ครับจะเป็นพวกแบบเหมือนความรู้สึกคุ้นชินเหมือนที่ตอนเกริ่นไปนะก็อารมณ์แบบอย่างที่ผมเคยบอกตอนนั้นว่าอย่างคาเฟ่นะครับก็เหมือนแบบพระเอกเพิ่งเคยพานางเอกไปครั้งแรกแต่นางเอกรู้สึกว่าเอ๊ะเหมือนฉันเคยไปมาแล้วหรือพระเอกที่แบบ รู้ว่านางเอกชอบ ดูดบุหรี่กับกินแตงโมไปพร้อมกันก็ให้ทำให้หวนนึกถึงมาแฟนเก่าเขาเลยนะเรื่องนี้มันจะเกี่ยวกับเรื่องการหวนนึกถึงก็ประมาณนี้นะ ผมว่านะเรื่องนี้มันจะออกแนวอันนี้แบบส่วนตัวคิดว่ามันจะดูเดจาวูเราคิดว่าเราเพิ่งแบบเคยทำไอ้นี่ไปแล้วอาจจะเคยทำหรือมันคุ้นๆแล้วมาเป็นใหม่อีกรอบอะไรประมาณนี้นะผมว่าเรื่องนี้มันจะเล่นเรื่องประมาณนี้ถ้าให้ผมแบบลองตั้งทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมว่าเรื่องนี้อาจจะเป็นเดจาวูอะไรประมาณนี้ครับ แบบ อาจจะมีสปอยเล่มหนึ่งนิดนึงนะก็เดี๋ยวผมอาจจะทำเวลาไว้ให้ว่าเวลาประมาณนี้อาจจะแบบ พูดถึงเล่มหนึ่งนิดนึงนะเพราะผมอยากแบบอยากลองพูดคุยกับคนที่อ่านแล้วนะก็ผมคิดว่านะ ไอพอสุดท้ายอะนางเอกอะ ไอพระเอกอะที่บอกว่านางเอกอะเหมือนแฟนเก่าเขาอะไรแบบนี้ครับ แล้วนางเอกไปหยิบรูปมาเนี่ยแล้วแบบเฮ้ยทำไมหน้าเหมือนนางเอกอะอันนี้ถ้าผมตั้งทฤษฎีส่วนตัวผมคิดว่าอาจจะเป็นแบบการเดจาวูหรือเปล่าอาจจะเป็นแบบเป็นลูปเวลาครับอาจจะเล่นกับลูปเวลาหรือเปล่าแบบ อารมณ์อาจจะประมาณว่าเอาจริงพระเอกกับนางเอกอ่ะอาจจะเคยคบกันแล้วอาจจะแบบเคยแบบนั่นแหละเคยคบไปแล้วแต่ว่า อาจจะโดนแบบย้อนเวลาหรืออยู่ในลูปเวลาหรือเปล่าครับแบบสมมติพอเป็นแฟนปุ๊บเราก็เริ่มใหม่นะอันนี้ไม่รู้อันนี้ตั้งทฤษฎีส่วนตัวนะไม่ทฤษฎีมโนล้วนๆเลยนะแต่ผมว่ามันเป็นเรื่องที่เอาจริงนะผมว่าเป็นเรื่องที่สนุกแล้วก็ อยากอ่านเล่ม2เร็วๆมากเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะไปซื้อนะ โอเคครับก็สำหรับเกาลูนก็ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับโอเคครับไว้เจอกันคลิปหน้าครับบ๊ายบายสวัสดีครับ